ก็ต้องขอกล่าวสวัสดีครับอยู่กับ 5GSV1 ครับ วันนี้เราก็ได้มาต่อ EP 2ครับ ไม่ต้องแปลกใจทำไมแต่งตัวนี้ แล้วแรงขึ้น ทุกคนดูเพจผมสิครับ แม่ง 1,500 เพชรโอ้โห ก็คือสุ่มไป 19 เพชรได้เหมือนเดิมครับ มันไม่ใช่ 19 เพชร มัน 29 เพชรนะครับท่านผู้ชมพูดผิด 29 เพชรนี่สุ่มไป 3 รอบนะ เออ มันก็ไม่ 29หรอก โอเคครับดูของมันก็ได้เยอะเอ้ย อันนี้รับได้หมดละ เมื่อกี้ผมได้ไปรับของมาครับตอนนี้ก็เลยได้เป็น 1,800 กว่าเพชรนะครับ เยอะเหมือนกันนะ ของฟรีรับให้หมดเลย ไม่ฟรีหรอก คลิปก่อนยอดกระแสมันก็ดีอยู่นะครับท่านผู้ชม เราจัด EP 2อาจจะช้านิดนึงนะครับ เพราะมันมีเรียนนั่นไง นะครับกิจกรรมนี้วันนี้ผมจะมาสุ่มรัวเลย โอมแป๊บหนึ่งนะครับท่านผู้ชมหาอะไรดูก่อนเผื่อมันมีอะไรให้รับ ไม่มีแล้วใช่ไหม อ๋อนี่ไงผมจำได้แล้ว EP 1ผมจะซื้ออะไร ลืมเลย แต่อย่าเพิ่งนะครับท่านผู้ชมขอซื้อคาตานะก่อนเลย จะเอาก่อนเลยไหม ไม่ดีกว่าท่านผู้ชมคิดว่าผมจะซื้อคาตานะเลยไหม ใช่ครับผมซื้อเลย นี่อ่ะ คาตานะของแท้ ผมไม่รู้นะมันสามารถโชว์ในล็อบบี้ EP ก่อนเราสัญญากันแล้วเราจะซื้ออะไร ชุดเขียนนี่ไง นี่ไงหายข้องใจแล้ว ต่อมาครับท่านผู้ชม ไอวอจัดไปอีกเหลือประมาณ 1,200 กว่าเพชรมาผมไปดูสูตรมาครับ แต่ผมขอซื้อชุดก่อนก็คือถ้ามันเราสุ่มได้ที่มันแบบ เป็นพวก70หรือ75หรือ80เราควรซื้อของถูกๆนะ เท่าไหร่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 80ซื้ออะไรดีท่านผู้ชม ซื้อท่าแล้วกันมันก็ต้องมี2ท่าหน่อย เฮ้ย75 75เราขอซื้อเป็นกล่องก่อนแล้วกันมันถูกๆก่อน ไม่ได้ชุดมาวะ กดสุ่มไปต่อเลยครับท่านผู้ชม แต่75อีกแล้ว ขอซื้อเกิบ ดีกว่า ซื้อเกิบดีไหมวะ มันท่านผู้ชมคิดช่วยผมหน่อยครับเอาอะไรดี อะไรดีวะ ของมันเลือกยากครับท่านผู้ชมขอเอาแว่นไม่ดีกว่า ไม่เอาแว่นครับผมจะได้เกิบ เอาเกิบดีกว่าโอเค ก็จะเลือกเกิบนะครับท่านผู้ชม ก็รองเท้าแหละรองเท้าอีแตะรองเท้าช้างดาว ต่อมาผมเล็งไว้ครับถ้าผมได้ผมจะเอากระทา 80% วอกระทาเลยก็ได้ไหม มันเป็นกระบองที่มันเหมือนกระทาดูดิเหมือนปะล่ะ ต่อไปมาครับ70โอ้ยเอ้ย ขอหาสุ่มหาก่อนนะครับท่านผู้ชม เอาเป็นหน้าดีไหม เดี๋ยวขอซื้อชุดก่อนครับ เดี๋ยวหน้าค่อยเอา ขอ9เพชร9เพชรเอ้ย9นี้9เพชรอยู่แล้ว เอาชุดไหนดี ท่านผู้ชม อันไหนมันก็เท่หมดเลย เลือกยากว่ะ เอาไหนดีครับท่านผู้ชม คิดดูครับว่าอันไหนมันดีกว่ากันแต่ขอเอาชุดนี้ก่อนนะครับท่านผู้ชม โอ้ค้างอาจจะกระตุกหน่อยครับท่านผู้ชม เน็ตกึ่มครับเน็ตกึ่มมาสุ่มก่อนมาขอ9 9พ่อมึงไอ้เหี้ย7 10โอ้ย มีอันไหนดีๆไหมวะ อันนี้ก็น่ากล่อง12 บาทก่อน12เพชร เปิบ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 โอ้ย80ไอ้เหี้ย เป็นอะไรดีบัตรนี้ไหมบัตร สร้างห้อง ตึบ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 โอ้ เอ้ย ขอซื้ออันนี้แล้วกันนะครับท่านผู้ชม ถึงแม้ไม่รู้ว่ามันใช้อะไรได้85นั่นแหละมาได้เวลาซื้อของตึงๆบัตรนี้เลยชุดเลยชุดนี้เท่นะครับท่านผู้ชม ต่อไปตึ๊ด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 70%ว่ะ ขอเปลี่ยนลึกกันนะ เฮ้ยหัวขาวดีไหมวะท่านผู้ชม แต่ผมขอซื้อเป็น อะไรดี นะครับหัวขาวแล้วกันหัวขาวมันเท่นะ แต่ไม่แน่ใจว่าใช่หัวขาวไหมแต่มันสีขาวก็เอาเป็นชื่อผมจะพูดว่าหัวขาวเฮ้ย80%นะ เพชรเหลือ300เพชร ขอของประหยัดเลื่อนหน้าตามา เอ้ยอึบอึบเอ้ย9เพชรมาสักที เอ้ย สุ่มซื้อชุดผู้หญิงก่อนเลยชุดในตำนานด้วยเนี่ย75ว่ะ เลือกกางเกงแล้วกัน เกงมันก็เท่อยู่นะ เหลือ200กับเพชรนะครับท่านผู้ชม วิดูว่า9เพชรจะออกเอ้ย ขอเป็นกระทะแล้วกันนะ เอ้ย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 ทรงผม เอ้ยมีของในตำนานเลยนะเนี่ยแต่ไม่ค่อยอ่ะ2 ปีกว่าๆได้มั้ง เอาเป็นอะไรดีท่านผู้ชม เดี๋ยวดูก่อน เอาเป็นอะไรดีวะ ถ้าเป็นกางเกงมันก็น่าจะได้มั้ง เอาเป็นกางเกงก่อนแล้วกันนะครับท่านผู้ชม สุ่มสุ่มสุ่มปึ๊บ ก็กดไปกดไปอึบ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 โอ้ย75หรือว่าจะได้ 80ก็ได้นะ ซื้อเป็นกล่องปืนก่อนดีกว่า โอ้3 วัน ขอไม่ขอ9 9 9 9 9 9ดีไปเอา70อันนี้กันกล่องโอ้อันนี้มันหมดกิจกรรมแล้วนี่หว่า โอเคครับท่านผู้ชมเมื่อกี้ผมก็ได้สุ่มแล้วขอ9เพชรโอ้ พอแล้วท่านผู้ชมคลิปนี้ผมก็ ขอ ไปแต่งตัวก่อนนะครับ คลิปนี้ พูดผิดสิ เกือบจะปิดคลิปแล้วแต่ได้ของมาเยอะเหมือนกันนะครับท่านผู้ชม เดี๋ยวผมขอลองแต่งตัวก่อนแต่งยังไงเท่ๆวะ ผมลองแต่งตัวตามเรื่องดันดันดูนะครับท่านผู้ชม แต่อย่าพึ่งนะครับ โอเคผมก็ได้แต่งตัวนะครับ มาซึ่งมันเหมือนไหมผมก็คิดว่า น่าจะเหมือนเท่าที่เหมือนได้นะครับ มันไม่มีผมยาวแบบตั้งขึ้นอะ เดี๋ยวผมขอใส่ท่าก่อน ท่านี้ลองดู เฮ้ย ท่ารู้สึกมันแปลกๆวะเฮ้ย เท่อยู่นะ มันก็ดีอยู่แหละครับท่านผู้ชม คลิปนี้ถ้านั้นคลิปนี้ผมก็ต้องขอลาเพียงแค่นี้ละบ๊ายบาย
ไม่กดไลค์เป็นเกย์